มาเด้อพี่น้อง พี่น้องจ้า ผัดเครื่องใน เปิดเครื่องในสองตายาย ไม่ต้องทำเยอะจ้ะ ตอนเย็นแล้ว ทำกินข้าวเย็นจ้ะพี่น้อง ยายกานลวกไว้เรียบร้อยแล้ว เครื่องใน ลวกทำไว้เรียบร้อย เครื่องในยายกานลวกก่อนเด้อพี่น้องจ๋า ยายกานต้องลวกก่อน เอานี่ลงไปเลย หัวหอมใหญ่ หัวหอมใหญ่ลงไปเลยพี่น้อง ทีเด็ดจ้ะ ทีเด็ด สะตอ เดี๋ยวปรุงเครื่องก่อนค่อยใส่ ปรุงเครื่องได้เลยพี่น้องจ๋า ซอสฝาเขียว ซอสหอยจ้ะ ปรุงเครื่องได้เลย ในการลวกเครื่องในสุกเรียบร้อย ไม่ต้องลวก ตอนลวกเราก็ใส่เกลือไปนิดหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ลวกเครื่องใน มันจะได้เข้าเกลือ เข้าเนื้อมันจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่ลงไปเลย ผัดเครื่องในหลงป่า <laughs> ผัดเครื่องในหลงป่า เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ผงนัวหน่อยนึงจ้ะ น้ำตาลเด้อพี่น้อง ผัดเครื่องในหลงป่า ว่ามันสิเฮ็ดจานน้อยๆ สองตายาย ก็ยังอันนี้อยู่ โอ้ย ก็ยังหลายอยู่พี่น้อง เดือดดีแล้วพี่น้อง ใส่ใบกะเพราลงไปเลย ผัดเครื่องในไก่ เครื่องในไก่หลงป่า หอมเลยพี่น้องจ๋า เป็นตาแซ่บคักเนาะ เป็นตาแซ่บคักเนาะพี่น้องจ๋า จานเดียว สองตายายมื้อแลงพี่น้องจ๋า แล้วก็มีปลาเค็มเก่าเฮา ปลาเค็มเฮาก็มีอยู่เด้อ เป็นจั่งใดพี่น้อง ผัดเครื่องในไก่หลงป่า <laughs> มีแต่สมุนไพร มีแต่ไอ้นี่ เป็นจั่งใดพี่น้องจ๋า มาเด้อ มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ ยายกานก็สิมีหลายอย่างอยู่ มีต้มจืด แล้วก็มีปลาเค็มจ้ะ